อ่ะสวัสดีคนครับผม มาทีมเดิมนะครับ แต่ตัวเล็กเห็น เบลอเลยครับผม <laughs> พี่พานพี่พาน
ช่างโอเห็นเดี๋ยวหนูพาไปดู
ผึ้งครับผม แล้วก็เดี๋ยวช่างโอเจออีกหลัง
เดี๋ยวหนูพาไปดูไหม
ยังยังเดี๋ยวตีลังทีละลังก่อน
ฮะ
อ่ะสวัสดีกล้องที่ลูก
โอ้เอาโคกให้แป๊บก่อนเด้อนี่
สวัสดีครับผม
แหลมไหม
ไปจะทำเหลือง
แรมครับ
เจอเอง
ครับ
<laughs>
ตกใจเลยคำใหญ่
ไปเดี๋ยวเราดูกันว่าใหญ่แค่ไหนหัวน้ำดีแน่นอนนะครับ
กลิ่นแห้งหรอ
ไปครับ
ไม่แห้งเลย
แห้ง นี่เห็นว่าพี่
แม่กล้องมัวไปหน่อย เดี๋ยวแป๊บครับผมกล้องมันมัว
ตังค์เยอะ
มันจะแตกมันตื่น
ฟันเปล่าวะ นี่กระดูก
มันมองเห็น มันมองมาไงพี่
อะไรอะ
พึ่ง มันหันหัวมัน
<laughs> มึงนี่เล็งรู้หมดเนาะลูกกระตามันเหลือกมาทางนี้ไง
มันหันหัวมาเลย
อ๋อ
โอ้
มันเหลือกมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไอ้เนี่ยดีไม่ตายเลย
<laughs>
โอ้โห
วันนั้นที่ผมโดนอย่างนี้เนี่ย
หัวน้ำไปเลยเว้ย
น้ำใหญ่
ที่ผมโดนวันนั้นเนี่ย
เฮ้ยพูด
ทำเป็นหัวหัวหัว
เนี่ย
นัดกันรวมตัววิ่งมาทีเดียวเนี่ย
แล้วเรายังไงเนี่ย
เราก็
อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่
เดี๋ยว มีไฟก็นะ
นู่นดูทำท่าจะแย่นู่นบอกร้อนนู่น
มีผมมี
ดูดูเก็บเก็บถุงไปงั้น
โอ้เก็บของ
เอาไม่เป่าเข้าตรงนี้ก่อนเลย
ทำไม
ใหญ่จริงๆครับผึ้งรังนี้ หัวน้ำเบลเลอร์เลยครับผม เปิดเห็นขาวเลย
เดี๋ยวผม
ฮะ
เนี่ยคนเห็น
แห้ง
แห้ง
มานั่งนี้ลูก
ต้นแห้งป่ะแวะ
แห้ง ไม่แห้ง
แล้วก็ไม่สูงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูอีก
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วพี่
อย่างนึงครับ
ตื่นแล้ว ผมหายาแห้งไปแล้ว
ไมโครเวฟตัวไมโครเวฟ
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นเตรียมครบเพื่อ
เราก็ต้องนั่งอยู่พันพันพันครบ
มา เตรียมครบก่อน
ตื่นแล้ว
ไม่ต้องขึ้นเลยหลังนี้
ขึ้นพ่อ
ฟันลง
ขึ้น เขาขึ้น
โอ้ เนี่ย
บังใช่ไหม
อืมบังกล้องเลยบังผึ้งเลยเหอะ
แห้ง
ไอตัวเล็กยกนิ้วโป้ใหญ่เลย
ก่อนเลยพี่ แห้งพักเลยหลัง
อ๋ออยู่แล้ว
สายตาตัวเล็กนี่มันดีจริงๆ
ฟันได้กับฟัน
โอ้มันไม่เกี่ยวกับสายตา
ฟันต้นล่างก่อนดีกว่ามั้ง
อยู่ข้างโลกเนี้ยเห็นทุกวัน
ลงมาจ้าอะไรเงี้ยลูก
ต้นหน้าพี่พี่พาน
โอ้ พอลงมาจากนู่นเห็นอีต้นมะขามเทศใช่
ฟันต้นหน้าพี่พานก็ได้บ้างถ้าฟันได้นะ
พอเดินมานี่ก็เจออีกแก้วตัวเลยอ่ะ
ต้นมะขามเทศใครคนเจอแน่
หนูเจอที่แรกแล้วหนูอดที่แรกหนูนึกว่ารังหนู น้าโอเจอไปต่อรอบสอง แต่น้าโอไปดูใช่ใช่ไหม ที่หนูบอกเชื่อหรือเปล่านะ
โหขู่แล้วว่ะเอ๊ะไม่เอาควันโดนสักทีนะ หมอกะเข้ามานี่ ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ไประวังแล้วอ่ะเฮ้ย
โดนควันแล้ว หมออย่าเข้าไป มานี่ เอาบอกอย่าเข้าไป เออน้ำลามคอนจริงมั้ยน่ะ เออลามคอนจริงว่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าน้ำลามคอนครับ
เนี่ย
ไปเดี๋ยวค่อยดูลงตอนลง
น้ำดีพ่อ
โอ้โหน้ำใหญ่จริงครับผม นี่ อือหือ
นี่ครับผม สุดยอดนะครับผม รังนี้โป้เลยครับโป้เลย
พี่พี่ตัดทิ้งไว้ได้ไหม เผื่อพี่จะมาเอาเดือนห้าปลายเดือนห้าอีก
ใช้ล่างไป
เอาแต่ชายล่างไป
โอ้มันจะอยู่ไหม
ไม่หาอยู่แล้ว
มันต้องหายสิ
อืม
ใส่ถังไม่ได้ ใส่ไปเลยเนี่ย ถังไม่พอพี่ มีถังมาไหม ก็นะ หมอ
เอาถังไหมเอาถังไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาถังไหม
ไปเดี๋ยวดูตอนเราลง
ลุงพานเอาถังก่อนไหม
เออเอาถังมา
โอ้โหไม่ไหว ต่อยครับผม
ปล่อยเต็มครับผม
ถึงก็ต้องหนีมานี่
ปล่อยนะครับผม
ตัวเล็ก
ปล่อยมากครับ
เอาฝะหญ้าเขียวปิดให้ดี
ครับผมต่อยมาก ดุมากครับผม
โอ้ เพิ่งต่ำไม่น่าเชื่อว่าต่อยครับผม ไปเดี๋ยวรอลุ้นครับผม นี่ครับผม หมดน้ำทั้งนั้นเลยครับผม อานุนลัง โอโดนเยอะเลยไง เฮ้ยไปช่วยโอดิแล้ว อือหือมันชันด้วย ไม่น้ำดีจังเลยครับผม ไม่ไอตัวเล็กผมทำน้ำแตกไปแล้วนี่
นี่ครับผม
ไปดูอีกรอบครับผม หัวน้ำใหญ่จริงๆนะครับผมอันนี้รังที่ได้มานะครับผมแล้วดูมีผมตีมาเละเทะหมดเลยวิ่งหนีผึ้ง
รอยเต็มเสื้อเลยนะครับผม มันดุนะครับผมดุไหมหลังเนี้ย
ครับ
เหลือลุมผมเต็มอะ
ช่างโอโดนหนักครับผมนี่ครับผม
ลมเต็มไหม
นี่
โดนเต็มเลยนะครับผม
โดนเต็มเลยครับผมแผ่นหลัง โอ้โห
อันนี้ก็รังที่ได้มานะครับ
เข้าถึงหนังหัว โอ้ย
<laughs>
พลาด พลาดมาก่อนแล้ว
เต็มหลังพี่โอเลย ผมไม่รับไม่เป็นไร โดนตัวสองตัวแต่พี่โอเต็มหลังเลย สุดยอดเลยนะครับคู่หูแบบนี้
พี่คนตีแต่ไม่โดน แต่คนข้างล่างอะโดน
ไม่ทิ้งกัน
โดนกันเละเลยอะลุงพาน
ก็บอกว่า
แม่
คนล่าง
เละทุกที
หัวน้ำสุดยอดครับผม
เละทุกที
นี่ครับน้ำ
เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนเอาน้ำแข็งลงมากินไหมโอ้น้ำแข็งมาได้นะ
ไปหนู
ครับ
โอ้เคยกินป่ะหรือกินได้หมด
สวัสดีดิ
เดี๋ยว
อะไรอะ
น้ำแข็งบดอ่ะได้หมด
ไปสวัสดีครับ